ครับวันนี้นะครับมา พูดคุยนะครับกับพี่โอนะครับรัฐโรจน์นะครับภูริหิรัญพิพัฒน์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทภูมิสยาม
ครับ
นะครับซัพพลายจำกัดนะครับก็สวัสดีพี่โออีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับพี่ชัด
ครับก็เป็นเกียรติ
ครับ
มากๆเลยนะครับสำหรับไตรอุทิศเรานะครับโดยปกติเราพูดคุยกันแต่วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กันอย่างเป็นทางการ
ครับ
แล้วก็เทปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ศรัทธา ที่เข้ามารับชม
ครับ
นะครับในสำหรับเทปนี้นะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับในส่วนของพี่โอเนี่ยเนื่องจากวันนี้เรามาพูดคุยกันในส่วนของผู้ที่มีความศรัทธา ในองค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย นะครับเพราะฉะนั้นคำถามแรกเนี่ยที่อยากจะถามที่สุดเลยก็คือ พี่โอเนี่ยกับความศรัทธาในองค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโยเนี่ยเริ่มมาจากไหน
ก่อนอื่นก็ต้อง ขอบคุณทีมงานของไตรอุทิศของ ที่ให้เกียรติมาให้ผมได้มาทำการสัมภาษณ์วันนี้นะครับ
ครับ
ก็ต้องหวัดดีพี่ชัด
ครับ
พี่เก่งพี่เอน้องมิ้นน้องการแล้วก็ทีมงานคณะทีมงานไทยไตรอุทิศทุกท่านนะครับ
ครับ
ในเรื่องของคำถามว่าผมเริ่มต้น
ความศรัทธา
ความศรัทธากับองค์หลวงปู่ดู ณช่วงเวลาใด
ครับ
ผมต้องบอกเลยว่าผมเองเนี่ยนับถือตั้งแต่ผมเริ่มที่จะเริ่มจำความได้ละพ่อกับแม่คุณพ่อคุณแม่ผมท่านจะพาไปทำบุญที่วัดสแกเป็นประจำ
ครับ
ไปประจำแล้วพ่อกับแม่ท่านก็จะของผมเนี่ยเขาท่านจะ ไปนั่ง สนทนาธรรม ปฏิบัติธรรม
ครับ
กับหลวงปู่อยู่เป็นประจำจนกระทั่งว่าเราจำภาพพระชรารูปหนึ่ง เราเริ่มจำภาพได้เราก็จำได้แต่ว่าพระชรารูปหนึ่งแต่ยังเข้าไม่ถึง
ครับ
ในตัวเราเองเรายังเข้าไม่ถึงความศรัทธา จากกับหลวงปู่
ครับ
แต่รู้ว่าพระชราองค์เนี้ยท่านจะมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มคอยต้อนรับ ผู้ศรัทธาอยู่เป็นประจำแล้วมากระต่อแถวกันเยอะแยะท่านก็ยังไม่เหนื่อยท่านก็ยังยิ้มอันนี้คือภาพที่เราจำได้ในวัยเด็ก
อืม
แต่พอเราเริ่มที่จะโตเป็นวัยหนึ่งวัยหนุ่มขึ้นมาปุ๊บเป็นวัยรุ่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราก็เริ่มที่จะในเรื่องของการ หาคำสอนของท่านมา
ครับ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ที่เหมือนว่าเราต้องการที่จะ บูชาพระ
ครับ
ท่านเป็นพระที่มีจริวัตรแบบไหน
ครับ
อย่างไรบ้างมีประวัติยังไงบ้าง มันเลยยิ่งทำให้เรามีความศรัทธามากขึ้นกว่าเดิมครับพี่ชัด
ก็คือเริ่มตั้งแต่ยังจำความไม่ได้จนมาถึงจำความได้ก็จำภาพได้ว่ามีพระชารูปหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
แต่ก็สัมผัสได้ในตอนนั้นก็คือถ้าอย่างที่พี่โอเล่าคือถ้าสัมผัสได้นะตอนนั้นก็คือน่าจะเป็นความเมตตา
อืม
ที่สัมผัสได้
<coughs> ใช่ครับใช่
นะครับแล้วก็ต่อมาถึงความศรัทธาในวัยทำงานตรงนี้
ก็คือความศรัทธาส่วนตัวละ
ครับ
เริ่มที่จะเข้าไปอยู่ในจิตของเราว่าเราศรัทธาท่าน
นะครับได้ยินว่าบริษัทนี้พี่โอเริ่มนับหนึ่งหรือนับศูนย์ก็ว่าได้
ครับครับครับ
ด้วยตัวเองเลย
ครับครับ
ก็อยากให้พี่โอเล่าให้ฟังหน่อยเกี่ยวกับบริษัทนี้
ได้ครับพี่ชัด คือเริ่มต้นภูมิสยามซัพพลายครับพี่ชัด
ครับ
ก็เราเริ่มต้นจากการที่ เราไม่มีเงินลงทุน
ครับ
ไม่มีเงินลงทุนเลย เพียงแต่ว่าเราได้เริ่มต้นเงินลงทุนก้อนแรกเนี่ยจากการที่เรา ไปขายสินค้าทั้งที่ยังผลิตไม่ได้นะครับพี่ชัดแต่หมายว่าเรามีวิธีการสร้างก่อสร้างการทำงานเรียบร้อยแล้ว
อืมครับ
เราได้เงินลูกค้าก้อนแรกคือไปขายเก็บเงินสดมา
อืมครับ
ลูกค้าเจ้านั้นเขาก็จ่ายเชื่อใจเราเชื่อมั่นในตัวเราด้วย
อืม ครับ
ว่าเราอ่ะไม่โกงเขาแน่เขาก็จ่ายเงินก้อนแรกมาแล้วเรานั่นแหละฮะเราผมก็เลยบริหารเงินก้อนนั้นอ่ะมาเริ่มต้นก็คือเริ่มจุดเริ่มต้นก็คือ
ครับ
เราไปเช่าที่เขาก่อน
ครับ
เราไปเช่าที่เขาซึ่งเช่าที่ที่เราเช่าในสมัยก่อนเนี่ยไร่หนึ่ง3,000 กว่าบาท
ครับ
ก็ที่ที่ห่างไกลอยู่ตามท้องนานั่นแหละครับประมาณใช่เช่าที่ก่อนเลยแล้วก็
เริ่มจากเช่าที่
หลังคาโรงงานเนี่ยก็ยังเป็นหลังคาผ้าใบ
ครับ
ที่เช่าเต็นท์
อืมครับ
ที่เต็นท์ตามงานแต่งงานบวช
ครับครับ
นะฮะก็คือเช่ามาเป็นหลังคากันแดดของเรา
คือใช้เต็นท์เป็นหลังคา
ใช่เป็นทั้งที่ผลิตเป็นทั้งออฟฟิศที่เขียนงานของผมนั่ง
อยู่ในเต็นท์นั้น
อยู่ในเต็นท์นั้นหมด <laughs> อยู่ในเต็นท์นั้นหมด
ครับ
ทุกอย่างเราเริ่มจากที่แปลงนี้แหละฮะที่เช่ามา
ครับ
แล้วพอโดยเฉพาะมีเรื่องเล่าที่เป็นเหมือนปาฏิหาริย์นะครับ
ครับ
ก็คือจะมี วันที่เราไปเช่าได้ที่เช่าเนี่ยมันจำใจต้องเช่าที่ตรงนั้นเพราะเราไม่มีเงินไปวางมัดจำในการเช่าที่แปลงอื่นที่ราคาสูง
ครับ อืมครับ
แล้วในที่ที่ผมไปเช่าในที่แปลงนั้นน่ะ ปรากฏว่าเขามีเรื่องของไฟมีเรื่องของปัญหาก็คือเรื่องไฟฟ้า
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยที่เราจะทำงานได้ก็คือต้องใช้ไฟ3เฟส
ครับ
แต่เนื่องจากในซอยที่เราไปเช่าที่เนี่ยมันเป็นแค่ไฟ single phase
ครับ
ซึ่งใช้กับงานตู้เชื่อมไม่ได้
อืม
เราก็เลยไปติดต่อการไฟฟ้า
ครับ
เขาบอกว่าการไฟฟ้าแจ้งค่าใช้จ่ายมาประมาณล้านกว่าบาท
อืม
ซึ่งสมัยนั้นถ้าย้อนไปเมื่อตอนเริ่มต้นใหม่ๆมันไม่มีปัญญาพี่ทัศน์
สูงมาก ซึ่งมันสูงมากแน่นอน
ต้องใช้คำว่าไม่มีปัญญาทำแน่นอน
ครับ
แล้วก็ชาวบ้านในซอยนั้นนะครับคนที่อยู่มาก่อนเราเนี่ยเขาขอไฟ3เฟสไปเป็น น่าจะรวมเวลาประมาณเกือบ10 ปีละ
ครับ
เรามุ่งมั่นที่จะทำมากๆแล้วเราต้องการที่จะทำให้สำเร็จ
ครับ
ก็เลยไปอธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ แล้วก็อธิษฐานนึกถึงหลวงปู่ดู่ ถ้าลูกทำโรงงานและสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองขอให้การเรื่องของการขอไฟการพาดสายไฟต่างๆเนี่ยให้ลูกสำเร็จ ผมอธิษฐานวันศุกร์ผมยังจำได้พี่ชัด
ครับ
วันเย็นวันศุกร์ผมอธิษฐานตั้งจิตนั่ง ปฏิบัติแล้วก็อธิษฐานท่าน หลังจากนั้นปุ๊บพอวันจันทร์ ผมไปติดต่อการไฟฟ้าใหม่ ปรากฏว่าการไฟฟ้าบอกว่าเนี่ยหม้อแปลงเพิ่งมาถึงตอนเช้าวันจันทร์
อืมครับ
และอีกไม่เกิน7 วัน หม้อแปลงอันนี้จะถูกไปติดอยู่ในซอยนั้น
อืมครับเป็นอะไรที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ
มันเป็นอะไรที่ ไม่ใช่เรื่อง
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ครับ
นะครับเป็นอะไรที่ เป็นประสบการณ์ละนะครับ
ประสบการณ์อันนี้คือเราแชร์ในมุมประสบการณ์
แล้วทีนี้ในส่วนของพี่โอเองก็น่าจะมีการ ขอมีการปฏิบัติ
ครับ
พี่โอนี่โดยปกติคือปฏิบัติสวดมนต์ภาวนาอยู่แล้ว
ครับ กับหลวงปู่ดูเนี่ยเราไม่ได้ขอให้เราปฏิบัติจนถึงบรรลุธรรมหรือว่าเราตั้งจิตอธิษฐานว่าเราบรรลุว่าต้องให้ได้บรรลุได้ คือแต่อาศัยว่าเราในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ย ผมเคยอ่านหนังสือในประวัติของท่านในการสรุปใจความในหนังสือเล่มนั้นบอกว่าท่านเคยสอนบอกว่าเราต้องปฏิบัติและปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
คือถ้าปฏิบัติ แล้วเมื่อใดที่เรามีความสุขและเราลืมที่จะปฏิบัติ
ครับ
คนเรามันถึงเวลาหนึ่งปุ๊บไม่ว่าจะยากดีมีจน มันก็ต้องตกมาเป็นความทุกข์
ครับ
อยู่เสมอเพราะฉะนั้นถ้าคนเราปฏิบัติบ่อย เหมือนวัคซีนนะครับพี่ชัด
ครับ
ถ้าเราฉีดวัคซีนบ่อยๆปฏิบัติบ่อยๆมันก็จะเป็นเกราะ
เห็นภาพ
ป้องกันจิตใจเราให้เข้มแข็งขึ้น เรื่อยๆ
ครับ
ครับ
ก็คือทางสายกลาง
ครับ
แล้ว ในส่วนของการปฏิบัติของพี่โอครับ
ครับ
ลักษณะของการปฏิบัติของพี่โอเป็นอย่างไรในตรงนี้
ของผมชอบที่จะเลือกปฏิบัติช่วงเช้า หลังจากอาบน้ำแต่งตัวอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วก็เราก็
ครับ
จะเข้าห้องพระ
ครับ
นั่งปฏิบัติธรรมอยู่ในห้องพระตอนเช้าอาจจะเป็นช่วงเวลาครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมงอะไรอย่างเนี้ยครับคือสวดมนต์ก่อนพอสวดมนต์เสร็จแล้วก็มีนั่งสมาธิตาม
ครับ
เพื่อทำจิตให้เราเตรียมพร้อมก่อนที่เราจะเริ่มงาน เพราะว่าเราเริ่มงานปุ๊บมันก็จะมีปัญหาสารพัดเข้ามาให้เราคิด
ครับ
เป็นช่วงที่มีความสุขที่สุด
ก็คืออาศัยช่วงเวลาที่จิตปลอดโปร่งที่สุด
ใช่ครับพี่ชัดก็คือเป็นช่วงที่เขาบอกว่าตอนเช้า ปฏิบัติตอนเช้าเนี่ยหัวสมองเรายังโล่ง
อย่างที่บอกครับว่ามีลูกศิษย์หลวงปู่นะครับผู้ที่ทันหลวงปู่คนหนึ่งเคยบอกกับไตรอุทิศเคยบอกพวกเราว่า
นะครับ
เช้าวันไหนถ้าสวดมนต์วันนั้นจะดีตลอดวัน
อืม
นะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของสภาพจิตแหละ
ครับ
นะครับที่น่าจะปลอดโปร่งแล้วก็มองอะไรก็เป็นภาพบวกไปหมด
ครับ ครับ
นะครับแล้วทีนี้มาถึงของในเรื่องของการปฏิบัติแล้วในส่วนของพี่โอก็น่าจะมีทั้งการสวดมนต์ในช่วงเช้าและการปฏิบัติภาวนามีนั่งสมาธิ
ครับ ครับครับ
ใช่ไหมครับทีนี้ผล ของการปฏิบัติโดยภาพรวมณปัจจุบัน
คือความสุขครับพี่ชัดความสุขที่เกิดขึ้นที่จิต
ครับ
ไม่ได้ความสุขในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับ
ครับ
แต่มันเป็นความสุขที่เกิดจากจิตของเราณช่วงเวลาที่เราปฏิบัติปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าจิตเราคิดบวก ความสุขมันก็เกิดขึ้นที่ตัวเรา ถ้าจิตเราเป็นสุข ความทุกข์มันก็ไม่เกิด
ครับ
หรือเกิดน้อยนี่คือภาพนี่คือผลรวมของการปฏิบัติครับ แต่ผม ต้องยกตัวอย่างว่าเราอยู่ในโลกของ เขาเรียกว่าที่หลวงปู่เคยสอนว่าเหยียบเรือสองแคม
ครับ
บางครั้ง
ครับ
เราก็ไม่สามารถที่จะมีจิตที่จะ สุขได้ตลอดเวลาเพราะเนื่องจากปัญหาของเรื่องการทำงานปัญหาครอบลูกน้องปัญหาการทำงานปัญหาครอบครัวต่างๆ
ครับ
คนเรามันยังอยู่ในเรื่องของการเหยียบเรือสองแคมอยู่
ยังต้องมียังมีหน้าที่
ภาระหน้าที่
ยังมีหน้าที่
<coughs> ใช่ครับลูกเองก็ดีอะไรเองก็ดีคือเรายังมีภาระหน้าที่มีหัวโขนที่เราทำอยู่ในแต่ละหน้าที่แต่ละอย่างใช่ไหมครับ
ก็คือโลกไม่ให้ช้ำทำให้คุณ
ใช่ครับใช่
ทั้งสองอย่างครับ
เราก็เลยเหมือนกับว่าถ้าเราในการปฏิบัติภาพรวมเนี่ยตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นการอย่างที่ผมย้อนกลับไปพูดเมื่อสักครู่นะครับว่ามันคือวัคซีนของเราละ
ครับครับ
วันหนึ่งเราจะมีเรื่องทุกข์อะไรเกิดขึ้นมาก็แล้วแต่ มันก็ยังทุกข์ก็ทุกข์น้อยหน่อย
ก็นี่คือผลของการปฏิบัติแล้วเห็นพี่โอไปช่วยเหลือ
ครับ
คนยากจนอะไรต่างๆอันนี้ก็คือเป็น
ครับ
พี่โอมองว่าในการช่วยเหลือตรงนี้ในส่วนของความศรัทธาเนี่ยพี่โอเดินตามมาหรือว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นจากผลการปฏิบัติ
อ๋ออย่างนี้ครับพี่ชาติผม เรื่องของการไปทำทานให้แก่ผู้ยากไร้ดีกว่า
ครับ
นะครับ ที่มาที่ไปของการทำสิ่งเนี้ย
ครับ
หนึ่งเลยผมเริ่มต้นจากการที่ว่าเราชอบเมื่อก่อนสมัยก่อนเราชอบไปตะเวนทำบุญ ก็คือทำสังฆทานกับพระภิกษุสงฆ์
ครับ
ไปมีวัดไหนไปตลอดสองชอบไปนั่งสวดมนต์ในพระอุโบสถ
ครับ
แต่มันเหมือนยังขาดอยู่ มันเหมือนยังไม่เต็มกับสิ่งที่เราศรัทธา
ครับ
จนกระทั่งว่าก็ต้องยอมรับว่ากลุ่มไตรอุทิศ เป็นต้นแบบให้กับผมเลยว่าเป็นต้นแบบให้กับผมเลยว่า
ครับ ครับเป็นเกียรติครับเป็นเกียรติมากๆ
เป็นต้นแบบให้กับผมว่าเอ้ยเราลืมมองไปถึงการทำทานให้แก่ผู้ยากไร้ด้วยเพราะนอกจากที่เราไปทำบุญในวัดแล้วเนี่ยยังมีผู้ลำบาก ผู้ที่เขายังลำบากกว่าเราเนี่ยอีกเยอะถึงเราไม่สามารถช่วยทุกคนในสังคมได้ที่ลำบากได้ก็เป็นส่วนเล็กๆที่จะช่วยพยุงชีวิตเขาได้ สิ่งนี้ผมได้มาจากทางไตรอุทิศเลย
เป็นเกียรติมากๆ
แล้วผมก็ว่าผมก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำเพราะว่าหนึ่งการให้กับหนึ่งชีวิตหนึ่งคนเนี่ยแต่คนคนนั้นเนี่ยเขาเอาไปเลี้ยงดูครอบครัวเขาอย่างข้าวสารอาหารแห้ง ยารักษาโรคต่างๆ อีกหลายคนในครอบครัวเขาก็ได้
บางครั้งอาจจะดูว่าเป็นสิ่งที่เราเล็กน้อยสำหรับเราแต่เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับผู้ที่เขาไม่มี
ใช่ครับ นี่มีจริงๆใช่ครับพี่ชัด
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น เห็นพี่โอทำอยู่บ่อยๆนะครับก็อนุโมทนาบุญด้วย
ครับ ครับ
นะครับทีนี้มา พูดมาถึงในเรื่องของความศรัทธาแล้วก็การที่มีหลักธรรม
ครับ
นะครับไว้คอยปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้ว มาถึงปัจจุบันนะครับเป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธา ในยุคใหม่
ครับ
อยากได้ยินมากๆก็คือเรื่องของวัตถุมงคลซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้
ครับ ครับ
ว่าวัตถุมงคลในปัจจุบันเนี่ยถือเป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้ศรัทธาหลายท่านมาพบกัน มาเจอกันเช่นพี่โอกับไตรอุทิศ
ครับครับ
เราก็มาพบมารู้จักกันด้วยวัตถุมงคล
ใช่ครับใช่
เพราะฉะนั้นวัตถุมงคลเนี่ย หลวงปู่ท่านอธิษฐานท่านเจตนาในการสร้างก็คือเพื่อให้คนได้เข้าใกล้พระศาสนา
ครับ
ได้มากขึ้นเพราะฉะนั้น มาถึงทุกวันนี้ผมเชื่อว่าผู้ศรัทธาทุกคนเนี่ย ถูกทาง
ครับ
ที่ได้ใช้วัตถุมงคลเป็นสื่อในการปฏิบัติ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น สอบถามพี่โอในเรื่องของวัตถุมงคล
ครับ
กับพี่โอแล้ววัตถุมงคลองค์แรก
ครับ
ที่พี่โอได้อาราธนาบูชา
ครับ
เป็นรุ่นไหนเพราะว่าพระวัตถุมงคลหลวงปู่มีหลายรุ่น
ครับ
มีเยอะมาก
ครับ
ก็เลยสอบถามว่าพี่โอองค์แรกของพี่โอคือรุ่นไหนแล้วได้มาอย่างไร
ของผม องค์แรกเลยผมจะได้ ในรุ่นของเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเปิดโลกครับพี่ชัด
ก็ตกทอดมาจากครอบครัว
ผมได้มาจากการที่ถ้าเป็นเหรียญแรกที่ผมบูชาเลยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแรกที่ผมบูชาเนี่ยคือได้มาจากกลุ่มไตรอุทิศ
ครับครับ
ส่วนถ้าเป็นพระองค์แรกที่ผมใส่ก็คือเป็นแหวน
อ๋อนะครับ
ปี22
ครับ
เป็นแหวนปี 22อันนี้ได้มาจากคุณพ่อผม
อันนี้ได้มาจาก
คุณพ่อตกทอดมาจากคุณพ่อผม
ครับ
แล้วก็ผมก็มาใช้ต่อแล้วก็คงเป็นมรดกตกทอดไปให้กับลูกผมอีก
ครับ รุ่นลูกหลานต่อไป
ลูกหลานต่อไป
นะครับเป็นแหวนปี 2522
ปี 22ครับปี22ครับเป็นแหวนปี 22ครับตกทอดมาจากคุณพ่อ
ครับ อันนี้คือตกทอดมาจากคุณพ่อ อันนี้คือวัตถุมงคลรุ่นแรกแต่ว่าที่พี่โอ รัตนาบูชาอยู่ก็จะเป็นเหรียญเปิดโลกด้วย
ถ้าเกิดว่าเราบูชาด้วยตัวเราเองหาบูชาด้วยตัวเองนะครับก็จะเป็นเหรียญรุ่นเปิดโลก ครับ
ครับอันนี้คือ ในส่วนของวัตถุมงคลที่พี่โอรัตนาบูชาอยู่
ครับ
ทีนี้เมื่อกี้มาพูดในเรื่องของการสะสม
ครับ
นะครับอันนี้คือรัตนาบูชาก็คือส่วนนี้ละ
ครับครับ
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการสะสมเพราะว่าพี่โอเนี่ยอย่างที่เรารู้กันดีว่าพี่โอก็เป็นผู้ที่สะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่
ครับ
ด้วยเช่นกัน
ครับ
ทีนี้ภาพรวมของการสะสมการบูชาวัตถุมงคล ในภาพรวมณปัจจุบันที่พี่โอมีความ มุมมองพี่โอเห็นว่าอย่างไร
ครับ คือมุมมองของผมต้องแบ่งเป็นอย่างนี้ครับพี่ชัด ในการเป็นนักสะสมเนี่ย คุณต้องมองตัวว่าคุณเป็นผู้ศรัทธาและสะสมบูชา
ครับ
เพราะฉะนั้น สิ่งที่นักสะสมทั่วไปคือต้องเกิดจากความศรัทธาสำหรับผมคือต้องเกิดความศรัทธาก่อน
ครับ
สองเนี่ย การเจตนาการสร้างพระของปู่ดู ท่านมีเจตนาที่บริสุทธิ์
ครับ
ท่านทำเพื่อแจกญาติโยม
ครับ
ทำเพื่อนำเงินมาบำรุงทำนุบำรุงวัด ใช่ไหมครับ
ครับ
สามพิธีปลุกเสก
ครับ
นี่คือสามข้อที่ผมมองในการสะสมเริ่มสะสมพระหลวงปู่
ก็คือ3ข้อนี้
สามข้อนี้
ก็คือความศรัทธาล้วนๆเลย
ความศรัทธาล้วนๆเลย
เพราะฉะนั้นการสะสมในส่วนของวัตถุมงคลด้วยเช่นกันที่พี่โอจะไม่ได้อิงเกี่ยวกับกระแสพาณิชย์
ครับครับ
ไม่ได้อิงกับกระแสนิยม
ครับ
แต่จะอิงกับกระแสความศรัทธาใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมก็จะเลือกตั้งแต่ผู้ให้บูชา ว่าบูชากับใคร ผู้บูชากลุ่มนี้เป็นยังไง ว่ามีเจตนาที่แบบเขาเรียกอะไรครับพี่ชัดเขาเรียกว่าแบบเอามาทำเพื่อให้วัตถุมงคลเนี่ยมีค่ามากกว่าเดิมไหมหรือปั่นหรือหลอกต่างๆทางพาณิชย์อะไรอย่างเนี้ยครับ
อ๋อก็คือเป็นทางพาณิชย์อะไรอย่างนี้ ครับ
เราก็จะเลือกผู้ให้บูชาก่อน นะครับ
อันนี้คือภาพมุมมองณปัจจุบันที่พี่โอมอง
ครับ
นะครับทีนี้
ครับ
กับวัตถุมงคลของหลวงปู่ที่ ท่านจัดสร้างไว้จำนวนค่อนข้างมากแล้วก็พี่โอก็เป็นผู้ที่สะสมคนหนึ่ง
ครับ
หลายท่านอยากฟังจริงๆอยากฟังจากหลายๆมุมมองหลายๆคนแต่วันนี้กับพี่โอ
ครับ ครับ
นะครับผมเชื่อว่าทุกท่านก็อยากฟังว่า ในส่วนของวัตถุมงคลหลวงปู่เนี่ยนะครับที่บอกว่ามีหลายรุ่นหลายเนื้อ
ครับครับ
นะครับ อยากจะสอบถามพี่โอสัก5รุ่น ที่พี่โอชื่นชอบ
เอา ที่ชอบเป็นการส่วนตัวดีกว่านะครับ
ที่พี่โอชื่นชอบมีเป็นการส่วนตัวมีอะไรบ้าง5รุ่น
ครับก็จะมี หนึ่งก็คือ ห้ารุ่นนะครับก็จะมีเหรียญซายิด
ครับ เหรียญไซยิดหรือเหรียญ84 ปีเหรียญ7รอบ
เหรียญ7 รอบ
นะครับเหรียญไซยิด
เหรียญซายิดนะครับปฏิบัติธรรม
2เหรียญปฏิบัติธรรม
ครับ
คือเหรียญเสมาที่ระลึกในการปฏิบัติธรรมปี2524ครับ
2524ก็ยันดวง พิมพ์นิยม
3 จะดวงเน้นเป็นพิมพ์นิยมด้วยก็คือมีความชอบเป็นพิเศษ
พิมพ์นิยม ครับ
ครับ
แล้วก็เปิดโลก
4เปิดโลกเหรียญเปิดโลก
ครับสี่เปิดโลก
ครับผม
และสุดท้ายที่น่าจะเขาเรียกว่าเป็นเพชรยอดมงกุฎ
พระพุทธเหนือ
พรหมใหญ่ ปี 17
ครับ พระพุทธเหนือพรหมพิมพ์ใหญ่ปี 2517อันนี้คือที่ชอบวันนี้มีมาให้ชมไหมครับ
ครับครับใช่ ครับ วันนี้มีติดมาพอดีผมได้เตรียมมาพอดีเลยครับ เอามาวางนะครับนี่ครับอันนี้จะเป็นองค์ที่เก็บ พรมใหญ่ปี17
อันนี้คือที่พี่โอชื่นชอบน่าจะชอบสุดแล้วมั้งครับเนี่ย
ใช่ ครับ ก็เป็นที่ที่น่าจะที่หนึ่งของตอนนี้ครับเป็นที่หนึ่งของ เขาถึงได้ชื่อว่าเพชรยอดมงกุฎไงครับพี่ชัด
นะครับก็ด้วยคุณค่าของวัตถุมงคลเองอยู่แล้ว
ครับ ครับใช่ครับครับ
นะครับก็ตรงตัว
ครับ
นะครับอันนี้คือวัตถุมงคลที่พี่โอชื่นชอบ
ครับ
นะครับอันนี้คือพรมใหญ่ปี17
ครับ
นะครับเดี๋ยวให้พี่โอหยิบ ให้ช่างภาพเราดูนิดนึง
ได้ครับได้ เห็นไหมครับลองซูมเข้ามา เห็นไหมครับ ครับ
ขออนุญาตย้อน กลับมาในส่วนของข้อธรรม
ครับ
หรือธรรมวาทต่างๆเชื่อว่าผู้ศรัทธาทุกคน
ครับ
น่าจะได้ยินธรรมวาทน่าจะเคยสัมผัส
ครับ
ในส่วนของธรรมวาทอะไรต่างๆมาพอสมควรแล้ว
ครับ
ทีนี้ในส่วนของพี่โอเนี่ยนะครับสิ่งที่พวกเราอยากถาม มากๆอีกข้อหนึ่งก็คือ เมื่อประมวลในส่วนของธรรมวาทของหลวงปู่แล้วหรือว่าในปฏิปทา หรือในความเป็นหลวงปู่เนี่ยที่พี่โอได้สัมผัสเนี่ยเมื่อประมวลมานะครับใจความสำคัญของธรรมะข้อไหนที่พี่โอนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวัน
ครับ ครับ คือต้องก็เหมือนที่ กล่าวกับพี่ชัดเริ่มต้นเนี่ยนะครับว่าผมเองเนี่ยเรา ไปหาท่านตั้งแต่รู้จักท่านตั้งแต่ตอนเป็นทารก จนเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นขึ้นมาแต่ว่าโอกาสที่ไปนั่งสนทนาธรรมกับท่านเนี่ยมันไม่ทันท่านละสังขารไปก่อน ก็จะได้ยินจากคำบอกเล่าจากพ่อผมคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ที่ผมไปอ่านศึกษาในประวัติของท่านแล้วก็มีหนังสือรวบรวมคำสอนของหลวงปู่ครับก็จะไปเจอบทความในหนังสือพอ
ครับ ครับ
ทีนี้ผมนำข้อ สรุปของการ ในการปฏิบัติธรรม
ครับ
ที่คุณอาพรสิทธิ์ท่านรวบรวมไว้นะครับ
ครับ
ก็จะมีประโยคหนึ่งที่ว่าบอกว่าทุกเกิดก็เพราะใจไม่ยอมรับความจริง
อันนี้คือข้อนี้เลยพี่โอโดนเลย
คือ ข้อนี้เลย เพราะว่า มันสามารถใช้ได้กับชีวิตเราในชีวิตประจำวัน
ครับ
ได้ทุกเรื่อง คือถ้าคุณยอมรับความจริงให้ได้กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสุขก็ดี ก็อย่าไปยินดียินร้ายกับมันมากจนเกินไปพอเรามีความสุข บางคนยินดี จนลืมไปลืมตัวเอง
ครับ
ลืมคนลืมสิ่งที่รอบข้าง
ครับ
ก็เป็นเยอะ เหมือนยกตัวอย่างให้เห็นภาพคือเหมือน300ถูกหวยใช่ครับใช่เห็นไหมอันนี้คือเขา
ไว้ ครับ
ไม่ยอมคือไม่ยอมรับความจริงในเรื่องของความสุขรับมากเกินไปแต่ความทุกข์ก็มี
ครับ
ในเรื่องความทุกข์ เรื่องความทุกข์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นยากดีมีจนจะจนจะรวยทุกคนต่างมีความทุกข์ในแบบของตัวเองเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าเรายอมรับความจริงที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับพี่ชัด
ครับ
มันก็จะทำให้เรา มีความสุขกับการใช้ชีวิต
ครับ
ทุกคนมีปัญหาเหมือนกันหมดเลยไม่ว่าจะ ลูกเราไม่เมียเราลูกน้องเราบริษัทเราทุกอย่าง ครับมันก็คือนี่คือข้อปฏิบัติธรรมที่ผมยึดมั่นแล้วก็เอามานำมาใช้ครับ
ประมวลในข้อธรรมต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็คือได้ใจความเป็น
ครับ
บทความของอาภสิทธิ์ที่อาภสิทธิ์ได้เขียนไว้
ครับใช่ครับใช่
เพราะนั้นกับข้อธรรมตรงนี้พี่โอก็นำมาปรับใช้ชีวิตประจำวัน
ครับจริงๆในหนังสือที่หนังสือพอเนี่ยที่รวบรวมโดยคุณอาพันศิษย์เนี่ยมีหลายข้อ
ครับ
แล้วมีทั้งประวัติท่านมีทั้งความเป็นมามีทั้งประวัติของท่าน มีทั้งข้อคติธรรมคำสอนหลวงปู่ต่างๆซึ่งเป็นหนังสือที่ผมนำมาเขาเรียกว่านำมาศึกษา
ก็อ่านอยู่
ก็อ่านอยู่ติดตัวอยู่ประจำ
ครับ
แล้วก็นำมาใช้สิ่งที่แต่ข้อธรรมที่เราได้แนะนำไปเนี่ยมันตั้งแต่เรา มันเป็นการฝึกให้เรายอมรับความจริงได้
ครับ
กับสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับมาถึงในส่วนของคำถามสุดท้ายแล้ว
ครับ
นะครับซึ่ง น่าจะเป็นคำถามไฮไลท์เพราะว่าเรามาสัมภาษณ์เรามาพูดคุยกันวันนี้ก็ประเด็นหลักก็ด้วยเรื่องนี้
ครับ
นะครับก็เป็นสิ่งที่ อยากจะสอบถามอยากจะฝากพี่โอให้ ฝากถึงผู้ศรัทธา ยุคใหม่ๆคือผู้ศรัทธาในยุคเก่าเราคงไม่ต้องไปฝากอะไรเราตัวเราเองเราต้องไปฝากกับเขา
ให้เราให้รุ่นผมรุ่นน้อง
นะครับสิ่งที่อยากให้พี่โอฝากเพราะว่า
อะไรอย่างนี้ดีกว่าใช่ครับฝากถึงรุ่นน้อง
ไฮไลท์ของวันนี้ที่มาสัมภาษณ์พี่โอเนื่องจากหนึ่งเลยสิ่งที่พี่โอซึมซับมาตั้งแต่วัยเด็ก จนมาถึง
ครับ
วัยทำงาน จนประสบความสำเร็จ
ครับ
ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้เห็นกัน นะครับเพราะนั้น ไม่ใช่เรื่องธรรมดาละ
ครับ
เพราะนั้นกับความศรัทธาตรงนี้ครับที่พี่โอได้เดินตามความศรัทธาตรงนี้มาเนี่ย จึงอยากให้พี่โอได้ฝากกับผู้ศรัทธาในยุคหลังเกี่ยวกับความศรัทธาในองค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย
ที่สุดของวัตถุมงคล ของหลวงปู่ดู่คือ ไตรสรณคม
ครับ
คือบทที่หลวงปู่เคยบอกว่ามีคุณค่ามากกว่าวัตถุมงคลที่หลวงปู่เคยทำมาทั้งหมด
ก็คือที่ท่านบอกว่าพระแท้ของท่าน
พระแท้ของท่านพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิและสังฆังสรณังคัจฉามิ
ครับ
ถ้ามีสามสิ่งนี้อยู่ในจิตในใจของทุกคน ทุกคนก็จะพบแต่ความสำเร็จ ครับ
ครับอันนี้คือพระแท้ของปู่
นี่คือพระแท้ของปู่
แล้วก็เป็นสิ่งที่หลวงปู่ท่าน ยึดท่านฝากเอาไว้เป็นสำคัญ
ครับ ครับ
เหนือกว่าวัตถุมงคลด้วยซ้ำ
เหนือกว่าวัตถุมงคลสิ่งใดแล้วครับพี่ชัด ครับ
นะครับเพราะนั้นวันนี้ได้ประโยชน์ นะครับได้ประโยชน์ว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่ได้ชมเทปนี้นะครับที่ได้รับชมเทปนี้ผมเชื่อว่า
ครับ ครับ
จะแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งละยังไงคุณต้องได้ประโยชน์แน่นอน
ครับ
พี่โอเคย บอกผมบอกว่าการที่พี่โอขอพรจากหลวงปู่ สิ่งที่พี่โอขอคือไม่ใช่ความร่ำรวย
ครับ
แต่พี่โอขอในเรื่องของโอกาสในเรื่องของการทำงาน
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นประโยชน์ตรงนี้นะครับวันนี้ที่เราได้มาพูดคุยกันกับพี่โออย่างที่บอกว่าเชื่อว่ามีประโยชน์แน่นอน
ครับ
แล้วก็สิ่งหลักสำคัญวันนี้ที่มาพูดมาคุยกับพี่โอเนี่ยในรายการศรัทธามาคุยกันกับพี่โอนะครับวันนี้ หนึ่งเลย จากพี่โอมีได้รับการปลูกฝังซึมซับมาตั้งแต่วัยเด็ก
ครับ
นะครับจนความศรัทธาตรงนี้ต่อยอดมาถึงในวัยทำงานเพราะฉะนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน
ครับ
แล้วก็ไม่มีความธรรมดาในเรื่องของความศรัทธาตรงนี้แน่นอน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณนะครับแต่ที่ทุกคน
ครับ
ต้องขอบคุณพี่โอนะครับ
ครับครับครับ
ต้องขอบคุณพี่โออีกครั้งหนึ่งนะครับจนกว่าจะมาพบกันใหม่นะครับใน เทปหน้ากับการอัดแน่นด้วยประโยชน์ตรงนี้นะครับในความศรัทธาในองค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย
ครับ
นะครับวันนี้ไตรทิศนะครับแล้วก็พี่โอนะครับแห่งบริษัทภูสยามซัพพลายจำกัด
ครับ
นะครับต้องขออนุญาตลานะครับผู้ชมผู้ศรัทธาตรงนี้ไปก่อน
ครับ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วยกด Subscribe ติดตามพวกเราด้วยนะครับ ติดตามสาระดีๆได้ตามช่องทางนี้ครับ